สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้แดดดีดีเห็นบ่พี่น้องข่อยเลยพาลูกออกมาข้างนอกพาต้นไม้ลูกสาวข่อย <laughs> มาตากแดดพี่น้องมาเบิงมาเบิงมาเบิงลูกๆข่อยข่อยสิเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดลูก เอาลูกออกมาข้างนอก วันแรกที่ <laughs> ที่ลูกๆที่เด็กๆออกมาข้างนอกพี่น้องจ๋า <laughs> มาเบิงพี่น้อง เด็กๆข่อยอยู่นี่ <laughs> เห็นบ่ลูกๆข่อย ข่อยสิพาหดน้ำเหม็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้พี่น้องเด้อ อ่ามาเบิ่งกันสิพาหดแล้วกันมาเบิ่งอ่า ต้นมังกรพี่น้องมังกรออกดอกแล้ว ดีใจดีใจมาบัดนี้ นี่พี่น้องจ๋า เอาลูกๆออกมา อาบน้ำได้บัดนี้อาบน้ำตากแดดแต่ว่ามีลมจักหน่อย อันนี้ลูก ลูกอันนี้คือใบดูดเงินดูดทองพี่น้องนี่ข่อยสิอั่นเห็นปะ ข่อยสิผสมน้ำแล้วข่อยสิหด เอ้ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นจังซี่พี่น้องแดงเด้เพิ่นละตีแดงใจวายเด้ ของเฮาแดงใจวาย อันนี้ต้นกระถินหรือขึ้นทีนข่อยพี่น้อง ป๊าด สิว่าระเบิดเด้ข่อยสิเพิ่มอีกจักขวดก่อน เห็นบ่เพื่อน ความแดงอันนี้ของปีที่แล้วได้นี่เพื่อน ฟงใส่เจ้าของนี่รับรองว่า เห็นบ่พี่น้องข่อยแสงแดด นี่ผสมแล้วก็เอาหด อันนี้ข่อยใส่แล้วสามขวดเด้อสามขวดแดงป้าอย่าฟงใส่ค่อยเด้อ <laughs> แดงใจวายพี่น้องวันนี้ก็สิเอามาหด อันนี้คือต้น ใบเงินใบทองนะพี่น้องดูดเงินดูดทอง อันนี้กวนไผ่กวนอิมโชคดีมงคลอันนี้ต้นแซบ กระถิน กระถินอันนี้ก็ต้นแซบ <laughs> ข่อยจะเอาไว้ไว้ข้างนอกพี่พี่น้องอันนี้ต้นไส้เนาะ ไส้ ฟอกอากาศในเฮียนออกมาข้างนอกแล้วบัดนี้ อันนี้ต้นโกโดอะโวคาโด อะโวคาโดโอ้ยเสียบไม้ขึ้นอีกแล้วโอ้ยต้นโกโดนี่มักข่อยเด้อ ขึ้นอีกแล้วต้นโกโดอีกต้นหนึ่ง อันนี้เศรษฐีเรือน เรือนในเนาะพี่น้องเนาะของพี่บุญมีเป็นเรือนนอก เดี๋ยวก็สิเอาจุลินทรีย์มาหดให้เพิ่น พามารอบลูกๆลูกๆเอาออกข้างนอกมื้อนี้อากาศเอ้ามันเอาพี่น้องมันเอามันเอาเลยก็เลยกล้าออกนี่ไงมังกรออกดอกพี่น้องโศกหมานโศกหมานเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พวกเจ้าเห็นดอกมังกรบ่ นี่ดอกลิ้นมังกรพี่น้องไม่ใช่ดอกมังกรพ่นไฟนะคะนี่คือดอกลิ้นมังกรครั้งแรกที่ที่เดียนนี่ได้ปลูกนะพี่น้องปลูกแล้วก็เป็นดอกเลยนะคะ รู้สึกว่ารู้สึกว่าดีใจมากๆอันนี้เศรษเศรษฐีเรือนในเอามาเสียบนะคะแล้วก็ออกดอกเลย ดอกต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะดอกดอก นี่พี่น้อง หูเสียหูเสีย หูเสียเหลือเท่านี้พี่น้องข่อยเอาโจมไปสามกระถางเข้าไปในเฮียนเหลือเท่านี้เหลือเท่านี้ อันนี้ก็ เอ่อ อีเลิศเนาะใบชะพูนี่ อันนี้เบี้ยพริก เบี้ยพริกปลูกตั้งนานแล้วตอนนี้เอาเบี้ยพริกจะมากล้าเบี้ยพริกวันนี้ลาจัดการหมดเลยพี่น้อง วันนี้ไม่ว้างวันนี้จะดูแลลูกๆป้าดอันนี้ขึ้นยาวค่ะข่อยต้องเปลี่ยนกระถาง พามาดูลูกๆแล้วก็เอาอันจุลินทรีย์หดเห็นบ่พี่น้องนักจนปีนเห็นว่านี่เซ่แหละๆเลยนี่ เป็นจังซี่แหละเพื่อนนี่จุลินทรีย์เฮาแดงดีขนาดได้เพื่อน เฮาเฮ็ดทีแรกก็แดงเลยได้เพื่อนเพื่อนนะตี นี่แดงใจวายเลยบ่ฮู้ว่าผู้บ่แดงย้อนอีหยังอาจจะผสมหัวเสือบ่นั่นเนาะข่อยสิเฮ็ดใหม่ได้แดดออกมาแล้ว โอเคพี่น้องเอามาให้เบิ่งล่ะบัดนี้ข่อยก็สิหดได้บัดนี้ ค่อยก็จะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาดูความแร่นะคะ มาดูความงาม โอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆได้วงบรรยากาศวันนี้บรรยากาศดีกุหลาบกำลังสิออกดอกจูมเต็มอยู่ ข่อยสิหดลูกๆข่อยก่อนบัดนี้รักษาลูกข่อยก่อน โอเคค่ะขอบคุณที่เข้าติดตามเข้ารับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ บ่มีหยังหลายดอกพามาเบิ่งลูกๆอันนี้คือคือของปลูกในเฮียนเนาะบัดนี้ก็สิมาไว้ข้างนอกเด้อบัดนี้ ลมพัดเย็นดี บ๊ายบายจุ๊บๆเด้อพี่น้องเด้อ